ปลาด่ามาเลยพี่น้องมื้อนี้ก็เพิ่งมาจากอุบลเนาะพาแม่ไปฟอกเลือด <laughs> อยู่อุบลมาก็เลยเข้าครัวเนาะจะมาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ซื้อปลามาพี่น้องอ่าปลาดาซื้อเป็นปลานิลมาเนาะโลละแปดสิบห้าบาทก็ได้หลายอยู่พี่น้องมื้อนี้จะมาต้มเนาะ ต้มปลานิลเพิ่นก็สับเรียบร้อยแล้วทางตลาดเนาะซื้อมาก็บอกว่าเออสับให้เรียบร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนกันนะพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการทำต้มปลาแซ่บๆจากประดาฝีมือเด็ดผู้ใดได้ซิมเนี่ยจะบอกว่าแซ่บอิ่มแน่นอนนี่ประดาก็ต้มน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปในหม้อเดือดๆเนาะก่อนอื่นเราก็จะมาล้างปลานิดนึง นี่พี่น้องปลาที่ปลาดาซื้อมาเนาะจะเป็นปลานิลเขาตัดแบบพร้อมต้มให้เรียบร้อยแต่ว่าปลาดาจะขอล้างนิดนึงเนาะเพื่อจะเอาใส่ในหม้อเดือดๆแบบนี้ถิ่มลงไปเลยจ้ะ <laughs> ถิ่มลงไปหนึ่งชิ้นเนาะเราก็จะล้างเบิดพี่น้องปลาดาจะต้มเบิดเพราะว่าซื้อมาตัวหนึ่งก็อยากให้ได้กินอิ่มๆเนาะสำหรับอยู่เรือนบางคนเขาก็จะบ่ล้างเนาะแต่ปลาดาก็อ่าล้างปลาเนี่ยนิดนึงอ่าล้างแล้วก็ใส่เลยจ้ะถิ่มลงไปอีกพี่น้องน้ำเดือดๆถิ่มลงไปอ่าเบิ่งหัวพี่น้องหัวก็มานะจ๊ะ <laughs> เนาะเดี๋ยวจะต้มมันเดือดแล้วป้าดาจะใส่อ่าเขาเรียกว่าตะไคร้หอมเออป้าดาท่านจะใส่ตะไคร้หอมพี่น้อง <laughs> อ่าตะไคร้ลงไปแล้วเราจะใส่ข่าเป็นขั้นตอนต่อไปเบิ่งพี่น้องตอนนี้ปลากำลังเดือดได้ที่นี่เลยจ้าปลานิลตัวใหญ่ๆนึงอ่าต่อไปเราก็จะมาหั่นข่ากันมาแล้วพี่น้องนี่คือข่าหัวใหญ่เนาะตัวนี้ป้าดาขุดมาจากสวนหน้าบ้านขุดมาเฮากะหั่นข่าได้จ้ะหั่นแบบนี้เลยเป็นข่าอ่อนพี่น้องอ่าพวกรากมันเฮาก็บ่เอาก็ได้หรือว่าจะเอาใส่ก็ได้เพื่อความหอมเพราะว่ารากเฮาสะอาดแล้วอ่ะใส่เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ใส่มันเบิดโลดเนาะบ่แม่นจะเป็นรากแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าก้านมันอ่อนแบบนี้เฮาก็ใส่ได้คือกันนี่เลยจ้าเฮาก็ได้ข่าเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะนำมาใส่ข่ามาแล้วก็ถิ่มลงเลยพี่น้องถิ่มลงไปอ่ะตัวนี้คือเพิ่มความหอมเนาะบ่ต้องคนแห้งพี่น้องเดี๋ยวปลามันจะแตกมันจะเปื่อยโอ้ยน่ากินมากส่วนเครื่องปรุงของเฮาก็คือจะใส่เป็นซอสซีอิ๊วขาวตาเห็ดหอมคือจะใส่เป็นประจำก็คือเฮาจะบ่ได้ใส่ผงนัวเนาะปลาดาจะบ่ได้ใส่แต่ว่าปลาดาจะใส่แค่นี้ใส่บ่หลายประมาณอ่าพ่ออุจุ <laughs> เขาเรียกว่าอุจุประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนั้นเพราะว่าเฮาใส่น้ำต้มหลายอ่ามาเบิ่งวิธีการทำกันต่อ ตอนนี้น้ำเดือดคักแล้วเรียบร้อย ตอนนี้น้ำเดือดคักแล้วพี่น้อง เบิ่งตอนนี้คือปลากะสุกเรียบร้อยแล้ว PRADA กะจะเติมเครื่องปรุงไปนั่นเองนะคือซีอิ๊วขาวเนาะ อ่า เห็ดหอม ยอดขายอันดับหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง อันดับหนึ่งอีหลีเนาะ คือ PRADA ก็กินแบบนี้ตลอดแล้วสำหรับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเด็กสมบูรณ์ PRADA บ่ได้ใส่เกลือเด้อ ก็คือใส่ประมาณนี้ แล้วก็ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนที่เราจะใส่ผักเนาะ อืม อร่อยมาก PRADA ก็ซื้อผักมามัดละสิบบาทพี่น้อง ก็จะมีผักบัว หอมเปรย์ แล้วก็ผักชีหอมเนาะที่เราจะซอยใส่ ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง เราจะใส่ผักเนาะลงไปแบบนี้เลย ใส่ให้หมดเนาะ ใส่ให้เบิดพี่น้อง มันจะได้กลิ่นหอมๆ ตัวนี้ปลาเราเปื่อยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ปลาก็เปื่อยแล้ว อาหารเราก็สุกพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง มากินนำกันเด้อ นี่คือคือแจ่วพี่น้อง แจ่วเราจะมากินกับต้มปลา เป็นตาแซ่บบ่เผ็ดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหน้าตาของต้มปลานิลพี่น้องแซ่บๆนำกัน อาหารแลงจ้า สำหรับมื้อนี้ไปเลยเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย